มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โควิดวันนี้นะคะ ป่วยใหม่ หนึ่งหมื่นสามพันสอง รายค่ะ โควิดวันนี้ สบครายงาน สถานการณ์เบื้องต้นนะคะ ผู้ป่วยใหม่พุ่งถึง หนึ่งหมื่นสามพันสอง ราย เสียชีวิตเพิ่มอีก หนึ่งร้อยแปด รายนะคะ ติดเชื้อสะสมระลอกเดือนเมษายน สี่แสนสามหมื่นสี่พันสามร้อยแปดสิบหก รายค่ะ เมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศูนย์บริหารสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า หรือว่า สบค รายงานสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ประจำวัน ระบุว่าเบื้องต้นมีผู้ป่วยใหม่นะคะ หนึ่งหมื่นสามพันสอง ราย จำแนกเป็นผู้ป่วยติดเชื้อใหม่นะคะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ราย และติดเชื้อในเรือนจำหรือที่ต้องขัง หนึ่งพันสี่สิบเก้า รายค่ะ และหายป่วยกลับบ้านแล้วนะคะ แปดพันสองร้อยสี่สิบแปด ราย หายป่วยสะสม สองแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันสามสิบ ราย ยอดผู้ป่วยสะสมระลอกเดือนเมษายนจำนวนทั้งสิ้น สี่แสนหนึ่งหมื่นหกร้อยสิบสี่ รายนะคะ เสียชีวิตเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยแปด รายค่ะ ทั้งนี้ สบค จะแถลงรายละเอียดให้ทราบอีกครั้งเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ